เอาล่ะได้เวลาฉีดยาแล้วนะคะ เจ็บนิดนึงนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดนึง ขอบคุณนะครับ นี่คนแล้วก็อย่าลืมจ่ายค่ารักษาด้วยนะคะ ขอโทษนะคะที่ทางเราเสียมารยาทแต่ว่า ผู้ป่วยควรจะให้ญาติมาติดต่อชำระค่าบริการโดยด่วนเลยนะคะเฮ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันมีเงินติดตัวซะที่ไหนกันเล่า ตอนโดนรถชนเงินก็หายไปแล้วอะ หยอย นายฟื้นแล้วเหรอ midori เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะนายไม่ต้องพูดเลยนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น แต่ว่า ฉันไม่มีเงินที่จะรักษาตัวเองอะ ช่วยพาฉันไปจากที่นี่ได้ไหมฉันไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรอกน่าสมเพชที่สุดเอ๊ะนั่นใครนะ ถ้าไม่มีเงิน ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรักษาที่นี่นะพยาบาลมันไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้นั่นมันคุณป้านี่นะใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะแล้วกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้นะจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลยกดเลยกดเลยกดเลยขอขอบคุณภาพวาด
คุณป้านี่นะ
fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะใครที่อยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยนะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยคุณป้าคะ คือเรื่องนี้หนูอธิบายได้นะคะ ค่ารักษาพยาบาลนี่หลานทำอย่างนี้ได้ยังไง ป้าบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าห้ามเอาคนแปลกหน้าเข้าโรงพยาบาลน่ะนี่พยาบาลออกไปก่อนไปเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันเคลียร์เองไปไปไปได้ค่ะคุณผู้หญิงลูกค้าท่านนี้ติดเงินกับทางโรงพยาบาลเยอะเลยทีเดียวค่ะโอเคเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เองตอนนี้เธอออกไปข้างนอกก่อนไปฉันจะคุยกับหลานฉัน ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอโทษที่มารบกวนด้วยค่ะ เฮ้ย หาแต่เรื่องทั้งสามีทั้งหลานจะมีใครมาหาอะไรให้ฉันใส่หัวอีกไหมเนี่ย คุณป้าคะคือว่าหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะคือหนูไม่รู้ว่าโรงพยาบาลนี้เป็น midori หยอยขอโทษนะขอโทษนะครับ
ผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าจะไม่มีใครมารบกวนผมนะคุณหมอ
ทางโรงพยาบาลของเรามีมาตรฐานที่ดีเยี่ยมทางโรงพยาบาลของเราไม่มีทาง <gasps> เมื่อกี้นี้
เห็นไหมล่ะครับผมบอกคุณหมอแล้วว่ามีผู้หญิงบ้ามาวิ่งปนเปียกขึ้นมาค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับคือว่าตอนนี้ผมต้องไปรักษาคนไข้ก่อนนี่คุณอย่าวิ่งเล่นแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวฮะคุณพยาบาลช่วยจับคนไข้คนนั้นที
จะให้ก็จับไม่ได้หรอกฉันจะสำรวจที่ทั่วโรงพยาบาลเลย ผู้ป่วยจะต้องนอนอยู่ในห้องนะคะจะมาวิ่งเล่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูจะวิ่งเล่นหนูจะวิ่งเล่นให้ทั่วโรงพยาบาลเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะคะหยุดก่อนค่ะ รอดิฉันด้วยนะคะ เฮ้ยคุณหมอคะทำอะไรสักอย่างสิคะ ไหนอธิบายให้ป้าฟังทีสิ ผู้เพื่อนคนนั้นน่ะคือใครยังไง แล้วเขาจะมีตังค์จ่ายให้กับโรงพยาบาลของป้าไหมเนี่ย เฮ้ยหลานเนี่ยนะใจดีตลอดเลย แล้วอย่างเงี้ย ความลำบากใจมันก็ตกอยู่ที่หลานคนเดียวนะสิ ค่ะคุณป้า คือเขาเป็นเพื่อนที่หนูสนิทด้วยมากๆเลยอะค่ะ ป้ารู้สึกคุ้นหน้าเขายังไงก็ไม่รู้น่ะ นี่หลานบอกมาทีได้ไหมว่าเพื่อนของหลานคนนี้เขาชื่อว่าอะไรนะอ๋อชื่อว่าหย่อยค่ะทำไมเหรอคะคุณป้า แล้วเพื่อนหย่อยของหนูน่ะ ใช่คนคนนี้หรือเปล่าจ๊ะลองดูรูปที่ป้าจะให้ต่อไปนี้ดูนะว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าน่ะอะไรกันคะนั่นมันรูปหย่อยนี่นาแล้วคนข้างๆนี้ล่ะ ชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะหลานพอจะรู้จักไหม นั่นมันดีดีแฟนของหย่อยฮะคุณป้าร้องไห้ทำไมนะ หลานรักหลานต้องช่วยป้านะจ๊ะ นี่คุณป้าร้องไห้ทำไมอะคะ บ้าที่สุดเลยขนาดฉัน บาดเจ็บยังต้องให้เธอเดือดร้อนตลอดเลยนะ midori ป้าเธอว่ายังไงบ้างอะ ไม่ต้องห่วงนะหยอย ป้าฉัน ยอมที่จะช่วยเธอแล้วล่ะ อะไรนะป้าเธอใจดีขนาดนั้นเลยโอ้โห1 อาทิตย์ต่อมา ในที่สุดฉันก็หายดีต้องขอขอบคุณคุณป้าของ midori จริงๆเลยนะ ขอโทษนะคะตอนนี้ผู้ป่วยสามารถลุกนั่งรถเข็นได้แล้วค่ะญาติผู้ป่วยรออยู่ด้านนอกนะคะขอบคุณนะครับคุณพยาบาลคนสวย midori คงรอรับฉันอยู่ข้างนอกสินะ ไม่น่าทำให้ midori ผิดหวังเลยอะ เพื่อนแบบ midori จะหาได้ที่ไหนอีกเนี่ย อ้าว midori เป็นไงบ้างหยอยโอเคแล้วใช่ไหม ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะจริงสิฉันอยากจะถามเธอตั้งนานแล้วเธอเจอฉันได้ยังไงหรอตอนนั้นน่ะ ถ้านายอยากรู้ฉันจะเล่าให้ฟังก็ได้ วันนั้น เจ้านายจะเลือกรถคันไหนเนี่ย คือว่าหนูมาทดลองขับรถที่จองไว้นะคะ ได้เลยครับทางเราจัดเตรียมรถไว้ให้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจ้านายแน่ใจนะว่าจะหัดขับรถที่นี่รถเยอะขนาดนี้ ก็ที่นี่เป็นสถานที่หัดขับรถไม่ใช่เหรอเหมียว แต่ว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย อย่าขับเร็วได้ไหม เหมียวกลัว ไม่ได้เร็วอะไรเลยเหมียวนี่ฉันขับไม่เกิน60เลยนะเนี่ย ข้างหน้านั้นมีการชนกันเกิดขึ้นด้วย เฮ้ยอะไรน่ะ แย่ล่ะตรงนั้นต้องมีผู้บาดเจ็บแน่ๆเลยอ่ะเจ้านายรีบเข้าไปช่วยเขาแล้วได้เลยเหมียวงั้นเรารีบไปกันเถอะนะ นั่นแหละฉันก็เลยวิ่งเข้าไปดู แล้วฉันก็เห็นนายนอนสลบอยู่ตรงนั้นน่ะ พร่ำเพ้อแต่คนรักเก่า อะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้นายเป็นไงบ้าง เดินไหวไหม อ้าวออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ เอา midori หลานบอกกับหยอยหรือยังจ๊ะ ว่าป้าอยากจะให้หยอยช่วยอะไรป้าน่ะ อ๋อเรื่องนั้น หนูกำลังจะบอกหยอยพอดีเลยค่ะคุณป้า ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ โอ้ยไม่ต้องขอบคุณป้าหรอกจ้ะ เพียงแค่หลานกับหยอยยอมช่วยป้าเนี่ย ป้าก็ซึ้งใจแล้วค่ารักษาพยาบาลแค่ล้านกว่าบาทเองป้าออกให้ได้อยู่แล้วละจ้ะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นไงจ๊ะที่รักเหนื่อยไหมเนี่ยผมช่วยถือของไหม ไม่เหนื่อยหรอกค่ะช้อปปิ้งแค่แสนกว่าบาทฉันรู้สึกไม่เหนื่อยเลยสักนิดขอบคุณนะคะที่คุณไม่บ่นฉันนะ ที่รักคะแหวนเพชร10 ล้านน่ะคุณจะซื้อให้ฉันได้ไหมอ่ะพอดีว่านิ้วก้อยฉันยังว่างอยู่เลยนะคะ ได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมไปซื้อให้เลยนะครับ ขอบคุณค่ะ
นี่เธอช่วยเอาเงินพวกนี้ไปซื้อซาลาเปาขนมจีบให้ฉันทีนะฉันขี้เกียจเดินน่ะที่เหลือก็เป็นทิปให้เธอไปเลย เจ้านายเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาหาเจ้านายนะครับตอนนี้ขอไปช้อปปิ้งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ดีดี พอดีว่าผมติดธุระนิดหน่อยนะ ไว้เดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่จะรีบโทรหานะ วันนี้คุณก็เดินช้อปปิ้งที่นี่ไปก่อนแล้วกันนี่ เงิน เอาไปสิ
อุ๊ยขอบคุณนะคะ ใจดีจังเลยนะ แต่ว่าทำไมน้อยจังคราวที่แล้วได้ตั้ง2 ปึ้งอ้าว อะไรกันคะยังพูดไม่จบเลยนะเสีย เอาละหยอยลำดับแรกเราจะต้องเปลี่ยนลุคนายก่อน ดูจากสภาพนายตอนนี้เนี่ย เหมือนขอทานมากๆเลยนะ เฮ้ยก็ฉันไม่มีตังค์สักกบาทอะ midori แต่ว่าเสื้อผ้าที่ฉันใส่อยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ขาดเท่าไหร่นะ ฉันว่าใส่ตัวนี้ก็ได้ ไม่ได้ป้าสั่งมาเลยนะนายเลือกชุดเดี๋ยวนี้เลย หือราคามหาโหดเลยนะเนี่ย แล้วฉันจะมีปัญญาจ่ายไหมล่ะ โอ้โห ราคา130,000ตัวหนึ่ง midori มันแพงเกินไปแล้วนี่มันยี่ห้อไนครีกับอาดิดาสนะเนี่ย midori แพงเวอร์ ไม่เป็นไรหรอกหยอยนายจะได้ดูดีไงแล้วอีกอย่างป้าก็ให้งบมาแล้วรีบๆเลยนะฉันไม่มีเวลามานั่งเฝ้านายทั้งวันนะจะบอกให้ ถ้าเกิดว่านายไม่รีบซื้อตอนนี้ฉันจะโทรไปบอกป้าเดี๋ยวนี้ล่ะ เฮ้ยเอาก็เอา เอาราคาที่ถูกที่สุดละกันเฮ้ยเสื้อยืดธรรมดา 3,700 บาท เงินขนาดนี้ฉันกินได้ทั้งชาติเลยนะ midori กางเกงนี้จะว่าไปแล้วเราไปซื้อที่ตลาดนัดไหมแล้วจากนั้นเอาส่วนต่างมาแบ่งกันคนละครึ่งๆจะบ้าหรือไงหยอย อย่ามาทำตัวไร้สาระนะรีบซื้อเดี๋ยวนี้ นะนะนะเอาอย่างที่ฉันบอกดีกว่านะ อย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่า แถมเราก็ได้ตังค์ไว้ใช้อย่างอื่นด้วยนะ รีบไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะฟ้องป้าเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ นี่ไง พอใจเธอหรือยังอะ ที่นี่เขามีบริการแต่งหน้าด้วยนะ ไม่รู้จะแต่งไปทำไม midori ทำไมเธอยืนตะลึงแบบนั้นล่ะ midori โอ้โหดูดีมากเลยหยอย
หือขำทำไมอะ
เดี๋ยวฉันมานะ เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง นายรอตรงนี้นะ จะยอมให้นายหลอกคนเดียวไม่ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิสรุปแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ย สภาพฉันตอนนี้เป็นไงอ่ะเฮ้ย อย่างงามอ่ะ midori
<laughs> เป็นไงบ้าง สวยใช่ไหมล่ะ เอาเถอะ เสร็จละ ไปจ่ายตังค์กัน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันว่าฉันไปขอเซ็นเขาไว้ดีกว่านะแล้วเดี๋ยวฉันจะซื้อให้เธอเอง
นายพูดเป็นหนังกระติกไปได้ บ้าไปแล้ว เงินแค่100 กว่าบาทนายยังไม่มีเลย
ก็เผื่อเขาให้เซ็นไงขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้นะคะคุณผู้ชาย คุณผู้ชายจะมาเล่นตลกแถวนี้ไม่ได้นะคะ ร้านเราไม่มีบริการเซ็นค่ะ
เฮ้ย midori เขาไม่มีบริการเซ็นน่ะและอีกอย่างราคาที่เขาบอกฉันน่ะ 560,000เลยเหรอครับ ลดให้สัก 500,000ได้ไหมครับ เหลือแค่ 6,000อะไรงี้
หย่อย ถบไปนู่นไป นี่ค่ะ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงเลย สุดยอด
เฮ้ยแพงเกินไปแล้ว เราใช้จ่ายเกินความจำเป็นแล้วนะเนี่ย
ก็คุณป้าสั่งมาอย่างนี้อะหยอย ปกติฉันก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรสิ้นเปลืองแบบนี้หรอก แต่คุณป้าเน้นมาเลยนะว่าต้องเป็นแบรนด์เนม
เฮ้ย midori คนนั้นหน้าคุ้นๆน่ะ เธอรู้จักเขาไหมอ่ะ นั่นไงคนนั้นน่ะ
คนไหน ลาลาลาอุ้ยตายแล้ว พี่หยอย พี่หยอยจริงๆด้วยอะนี่ดีดีไงคะจำดีดีได้หรือเปล่า ว้าว พี่หยอยดูดีจังเลยนะคะ แล้วนี่พี่หยอยมากับใครคะเนี่ย
น้องดีดีนั่นแหละหายไปไหนมา
ดีดีจำได้แล้ว นั่นมันนาง midori นี่แกกล้าแย่งแฟนฉันอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย